สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พินชวนมาทำงานที่ร้านอาหารนะคะ วันนี้พินจะแปลงร่างเป็นช่างไฟค่ะทุกคน นี่ เห็นไหมคะ ตรงนี้มันหย่อนลงมา เดี๋ยวพินก็ต้อง หากาวมาติดเพื่อให้เขา เป็นระนาบเดียวกันค่ะนี่ สองที่นะคะ แล้วพินก็จะเปลี่ยนหลอดไฟตรงนี้ นี่ทุกคน มีดวงหนึ่งที่ดับนะคะ เห็นไหมคะทุกคนทำงานที่เมืองนอกไม่ใช่สบายนะคะ ทุกคนเขาจ้างมาเสิร์ฟไม่ได้เสิร์ฟอย่างเดียวนะคะ ต้องเป็นทุกอย่างให้เธอจริงๆ ก็คือวันนี้ก็จะเป็นช่างไฟให้เธอค่ะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย ทุกคนค่ะเพนจะใช้กาวสองหน้าแบบนี้นะคะ แบบนี้จะแข็งแรงเลยค่ะ เดี๋ยวเพนจะตัดให้เขา กว้างประมาณ1เซนนะคะทุกคน แต่ความยาวเพนจะเอาความยาวนี่แหละค่ะ
นี่เป็นอีกมุมหนึ่งในการทำงานร้านอาหารไทยในอังกฤษนะคะ อะไรเล็กๆน้อยๆที่เพนสามารถทำได้เพนก็จะทำค่ะ
โอเคเพนได้แบบนี้แล้วเพนก็จะติดเข้าไปเลยทุกคน เดี๋ยวต้องกะประมาณกึ่งกลางเลยนะคะแป๊บนึงค่ะ ได้แล้วทุกคนคะก็จะรีดให้เขาแนบไปกับสายไฟเลยค่ะทุกคนโอ้เหนียวดี ยี่ห้อนี้เหนียวแข็งแรงดีค่ะ อันนี้ลอกไป นี่ เสร็จแล้ว ก็จะจับขึ้นเลย ให้เป็นไฟซ่อนนะทุกคน เป็นไงคะ เพนติดแค่ฝั่งเดียวเพนก็ว่าเพนโอเคแล้วนะทุกคน เพราะว่าเนี่ยมันก็ได้ถึงสองฝั่งเลยค่ะ เดี๋ยว ตึงละ happy แล้วค่ะ เดี๋ยวเราย้ายไปทำตำแหน่งต่อไปเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะมีสายไฟหย่อนอยู่สองข้างใช่ไหมคะ เพียงก็จะรวบตึงแค่ข้างเดียวค่ะ แต่เพียงจะไปรวบตึงฝั่งด้านนู้นนะคะ ด้านนู้น มีสองข้างคือตรงนี้กับตรงนี้ เพียงจะไปรวบตึงฝั่งนู้นค่ะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย
เพนก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ ลอกแผ่นกาวด้านหนึ่งติดสายไฟก่อน และอีกด้านหนึ่งก็ติดกับไม้ค่ะ เพื่อเป็นการซ่อนไฟ
เห็นไหมคะทุกคนเพนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปเพนจะไปเปลี่ยนหลอดไฟนู่นเลยโอน หลายคนอาจจะเคยเห็นหมูปีนต้นไม้ไปรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ วันนี้หมูจะปีนหน้าบาร์ค่ะทุกคน เอาใจช่วยเพนด้วยนะ หนึ่งสองอึ๊บ ต้องแบกน้ำหนักตัวเองทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยอึ๊บ ก่อนอื่นพี่ต้องมาถอดหลอดไฟตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วตรงนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเพียนจะไปถอดข้างล่างค่ะ เดี๋ยวต่อไปเพียนจะมาถอดไฟข้างล่างตรงนี้นะคะ มันจะมีเขี้ยวที่เป็นเนี่ยค่ะ เป็นลวดอยู่ตรงนี้นี่เลย เพียนก็จะเปลี่ยนเป็นหลอดไฟ LED นะคะ 50 วัตต์ค่ะ warm white อันนี้เป็นรุ่น GU10 นะคะทุกคน ก็จะใส่เข้าไปก่อน แล้วก็จะใส่ลวดเข้าไป โอเคได้แล้วทุกคน โอเค ต่อไปก็จะเสียบตรงตูดนี่เข้าไปโอเค เสร็จแล้วค่ะทุกคน เรามาติดตามดูผลงานกันเลย หลังจากที่เพียนซ่อมสายไฟแล้วใช่ไหมคะทุกคน โดยใช้กาวสองหน้าติดแล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟ ดูดีขึ้นเลยทุกคน เห็นไหม หน้าบาร์สว่างไสวชวนให้สั่งเครื่องดื่มเลยค่ะ คืนนี้ต้องขายดีๆไหมเรียบร้อยค่ะ ไฟซ่อนของเพียน สวยงาม ว้าว